สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART 15 วิธีสร้างความสุขให้กับชีวิต เชื่อว่าหลายท่านนะครับ อยู่ในสภาวะปัจจุบันสังคมที่เร่งรีบ การงานที่บีบคั้นนะครับ ก็ทำให้บางครั้งก็มีความทุกข์นะครับ แล้วเราจะทำให้ตัวเองมีความสุขได้อย่างไร วันนี้ก็เลยจะมาเสนอวิธีนะครับจำนวน 15 วิธีในการ เพิ่มความสุขให้กับตัวเอง หรือเพิ่มความสุขให้กับชีวิตนั่นเองครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าข้อแรกนะครับ ฝึกการให้อภัย การที่เราเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น รู้สึกแค้นใจ หัวร้อนอยู่ตลอดเวลา ก็ทำให้เราเป็นทุกข์ได้นะครับซ้ำคนที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราวุ่นวายใจนั้นก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยทั้งสิ้นครับ กลับมีชีวิตที่ดีๆจนเรารู้สึกหงุดหงิดใจกันไปเลยทีเดียว ดังนั้นการรู้จักให้อภัยก็ดูจะเป็นทางออกให้กับตัวคุณเองนะครับ แม้ว่าจะรู้สึกว่ามันจะไม่ยุติธรรมสักเท่าไหร่ ที่จะให้อภัยคนที่มาทำร้ายหรือทำให้คุณเป็นความทุกข์ได้ง่าย ๆ แบบนั้น แต่การให้อภัยก็คือการที่ทำให้คุณนั้น หลุดออกจากวงโคจรที่ทำให้คุณโกรธ คุณร้อน คุณหงุดหงิด คุณแค้นใจทำให้จิตคุณสงบ แล้วก็ไม่คิดร้ายอะไรต่างๆ ก็จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการให้อภัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งด้วย เป็นลักษณะของทานในระดับสูงสุดนะครับ คือการให้อภัยครับ เพราะเชื่อว่าในโลกของความเป็นจริงนั้นน่ะถ้าเกิดคนที่ทำสิ่งที่ไม่ดียังไงก็ต้องมีพลังงานบางอย่างที่จะต้องเขาต้องได้รับแน่นอน เพราะฉะนั้นการที่เราไปโกรธแค้นแค้นเคืองนั้น มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์เปล่าๆทำให้เราหัวร้อนทำให้เราหงุดหงิดนะครับ ไม่เป็นความสุข เพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยเป็นข้อง่ายๆเลยที่สามารถทำได้เลยทันทีครับ ก็คือการให้อภัยนะครับ 2. หาหนังสืออ่านดีๆสักเล่มนะครับ จะหลายเล่มก็ได้นะครับ อันนี้ หนังสือก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีในวันที่เราเหงาๆหรือไม่มีอะไรทำหรือว่ารู้สึกเป็นทุกข์นะครับ บางทีการได้อ่านหนังสือดีๆสักเล่มนะครับ ก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขกับชีวิตมากยิ่งขึ้นเราก็ทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลิน มีความสุขในการอ่าน และแทบจะไม่อยากให้หนังสือเล่มนั้นจบลงเลยแหละครับ 3. หัวเราะให้มากขึ้น การหัวเราะวันละนิดนั้นทำให้จิตแจ่มใสได้เป็นประโยคที่จริงที่สุดเลยนะครับ เพราะการหัวเราะ ให้มากขึ้นหรือหัวเราะแม้กระทั่งกับเรื่องตลกเล็กๆน้อยๆเป็นคนตลกง่ายๆบ้างนะครับ หรือว่าเรื่องตลกเล็กๆน้อยๆที่หลายคนมองข้ามเราก็จะสนุกไปด้วยก็ได้ เพราะการหัวเราะนั้นน่ะเป็นการลดความเครียดทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่มีความน่าสนใจในการเพิ่มความสุขให้กับชีวิตครับ 4. รักตัวเอง เข้าใจคำว่ารักตัวเองไหมครับ หลายคนเนี่ยไม่รักตัวเองครับ รักตัวเองให้มากขึ้น ถ้าเรารักตัวเองแล้ว ก็อยากให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็เลือกเฉพาะสิ่งดีๆให้กับชีวิต ตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมต่างๆ ที่ทำไม่ดีจนเป็นนิสัย เช่น การเลือกรับประทานอาหารที่ไม่ดี ก็เราก็จะรู้สึกว่าต้องระมัดระวัง เราเลือกรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้น หรือการคบใครแบบนี้ที่ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขก็จะตัดออกไปทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการรักตัวเองก็ถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่มีความสำคัญทีเดียว 5. ทำในสิ่งที่รักและอยากจะทำ เชื่อว่าหลายคนนะครับที่ทำงานอยู่บางคนก็ไม่ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักมากนักนะครับทำเพื่อให้มีรายได้ ทำเพื่อมีรายได้ในการที่จะ ส่งเสียจุนเจือที่บ้านอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าเรามีโอกาสเราก็ลองหาสิ่งที่รักหรือสิ่งที่เราอยากจะทำครับ เพราะมัวแต่อยากทำแต่ไม่ได้ลงมือทำในโลกนี้มีคนมากมายนะครับที่ยังไม่ค้นพบว่าตัวเองรักหรืออยากทำอะไรกันแน่ หากคุณค้นพบแล้วก็ควรจะลงมือทำทันทีครับ เพราะการทำในสิ่งที่รัก คุณก็จะมีความสุขในระหว่างการลงมือทำแล้วก็จะรู้สึกมีความสุขเพิ่มขึ้นไปอีก เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะครับ 5. คาดหวังให้น้อยลง การคาดหวังเมื่อคาดหวังแล้วคาดหวังมาก เวลาพลาดก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าเราคาดหวังไม่มาก คาดหวังพอดีพอดี เพราะการคาดหวังในเรื่องต่างๆจนเกินไปก็อาจจะทำให้รู้สึกคำเครียด แล้วก็กลัวว่ามันจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราหวังไว้ครับ แต่ถ้าผลออกมาทำให้รู้สึกผิดหวัง ก็ยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปกันใหญ่ ดังนั้นการลดความคาดหวังในเรื่องต่างๆลงบ้าง ก็จะเป็นการดี เพราะการที่เราผิดหวังก็ใช่ว่าเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะอย่างน้อยการที่เราไม่สมหวังก็เป็นการเพิ่มประสบการณ์ชีวิตในด้านต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเอง ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่5เนี่ย ก็คือต้องหมั่นคาดหวังให้น้อยลงครับ อย่าคาดหวังให้สูงมาก เพราะมันจะผิดหวัง มันจะเจ็บปวด มันจะเป็นทุกข์ ก็เป็นวิธีหนึ่งในการเพิ่มความสุขกับตัวเองครับ 6. ลองช่วยเหลือคนอื่นบ้าง พวกนี้มันก็เป็นข้อเกี่ยวกับงานอาสาครับ บางครั้งชีวิตเราวุ่นวาย เพราะมัวแต่สนใจกับตัวเองมากเกินไป ลองมีโอกาสมีเวลาเนี่ย ลองไปทำงานอาสาช่วยคนอื่นเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องงานอาสาก็ได้ครับ คนที่เรารู้จัก คนใกล้ตัว ญาติพี่น้อง มีโอกาสที่จะช่วยเหลือเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ไปช่วยได้ครับ ก็ถือว่าเป็นความสุขในรูปแบบหนึ่ง 7. ฟังเพลงที่ชอบ เขาว่ากันว่านะครับ อารมณ์ของคนเราก็มักจะเปลี่ยนแปลงไปตามเพลง ลองหาเพลงที่ชอบ ความหมายดีๆ จังหวะที่แบบฟังสบาย หรือฟังแล้วเครียดก็หายเครียดแบบนี้ ก็เชื่อว่า เพลงเนี่ยก็สามารถที่จะบรรเทาความอึดอัดไม่สบายใจได้ หรือบางคนเนี่ยได้ร้องคาราโอเกะร้องตามเพลงฮัมๆไป ก็ยิ่งทำให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองหรอกครับ 8. พูดคุยกับครอบครัว บางทีเราความรับผิดชอบหรือปัญหาต่างๆที่มีมากมายเนี่ยมันก็สามารถที่จะหลุดได้ไม่ยากเพียงแค่เราพูดคุยกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องบ้างก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะครับโทรหาพ่อแม่พี่น้องบ้างหรือพูดคุย ให้รู้สึกถึงความอบอุ่นที่คุ้นเคยเราก็อาจจะได้กำลังใจดีๆจากครอบครัวมาก็เป็นไปได้ครับ 9. มองโลกในแง่ดี ข้อนี้ก็เป็นสามารถที่จะฝึกในตัวเองได้เลยครับมองโลกในแง่ดีเข้าไปอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลอย่าเพิ่งไปรู้สึกทุกข์ใจอย่าเพิ่งไปคิดในเรื่องอดีตที่เป็นความทุกข์พยายามเข้าใจความเป็นไปในชีวิตธรรมชาติปัญหาที่มันผ่านเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไปการมองโลกในแง่ดีนอกจากจะทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังทำให้สุขภาพนั้นดีขึ้นอายุยืนยาวมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับคนมองโลกในแง่ดีถึงปัญหาจะใหญ่แค่ไหนมันก็เล็กนิดเดียวครับเพราะฉะนั้นต้องฝึกมองโลกในแง่ดีแล้วคุณก็สามารถฟันฝ่าปัญหาต่างๆไปได้รวมทำให้คุณมีความสุขตลอดการเดินทาง เชื่อไหมครับว่าคนที่มองโลกในแง่ดีเนี่ยเวลาไปเดินในทางที่ขรุขระเนี่ยเขาก็สามารถเดินไปสนุกไปได้แตกต่างจากคนที่มองโลกในแง่ลบครับถึงพื้นมันจะเรียบเขาก็คิดว่ามันเดินลำบากอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนมุมมองให้เป็นฝึกเป็นคนมองโลกในแง่บวกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ทีเดียว 10. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอข้อนี้ไม่ยากอะไรครับเมื่อเราทำงานอะไรต่างๆมาตลอดทั้งวันก็ควรจะจัดสรรเวลาตารางเวลาชีวิตเนี่ยให้เราสามารถที่จะพักผ่อนได้เพียงพอนอนได้เพียงพอ 7 8 9 ชั่วโมงก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับเพราะว่าในขณะที่เรานอนหลับนะก็จะมีการหลั่งสารเคมีในสมองเช่นเมลาโทนินซีโรโทนินนะครับซึ่งเป็นสารที่ชื่อว่าสารแห่งความสุขนั่นเอง 11 ยิ้มให้ตัวเองทุกเช้า ตื่นมาครับลองยิ้มให้ตัวเองในกระจก ลองแรกๆอาจจะไม่รู้สึกก็ฝืนยิ้มบ้างนะครับยิ้มในตัวเองให้กระจกก็รู้สึกดีครับแต่การที่เราเห็นรอยยิ้มของตัวเองในทุกๆวันเราก็รู้สึกว่าเราจะมีความสุขมากขึ้นดีมากขึ้นนั่นเองเป็นการช่วยลดความเครียดได้อาจจะเริ่มต้นโดยยิ้มอาจจะไม่ได้ยิ้มจริงครับต่อไปก็ยิ้มยิ้มยิ้มมากขึ้นยิ้มจริงๆยิ้มสวยๆมากขึ้นก็เป็นการฝึกยิ้มด้วยครับเวลาเจอใครก็จะได้ยิ้มสวยๆให้เขา 12 รู้สึกมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวคนบางคนเนี่ยมีความสุขยากมากเลยครับเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆรอบตัวก็เป็นความทุกข์แล้วเพราะฉะนั้นต้องหัดมองข้ามแล้วก็มองเห็นสิ่งสุขเล็กๆน้อยๆรอบๆตัวทำให้เรามีความสุขเก็บรายละเอียดความสุขในแต่ละวันให้เป็นกำลังใจเช่นวันนี้อาหารอร่อยจังเลยนะครับวันนี้เรามีเสื้อผ้าสวยๆใส่วันนี้ทรงผมเราใช้ได้ทีเดียวหรือแม้กระทั่งสุนัขอะไรแบบนี้สัตว์เลี้ยงกระดิกหางมาให้คุณอย่างเป็นมิตรคุณก็รู้สึกมีความสุขใจจังอะไรแบบนี้ครับก็ฝึกเป็นคนที่มีความสุขเล็กๆน้อยๆเห็นสิ่งรอบตัวเล็กๆน้อยๆมองข้ามความทุกข์หรือว่าจุดเล็กๆน้อยๆเช่นเดียวกันนะครับให้ไปโฟกัสหรือ เน้นในจุดที่ตัวเองมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเอง 13 ดูแลตัวเอง ก็เชื่อว่าการดูแลตัวเองให้ตัวเองแข็งแรงอยู่เสมอนั้น หรือบำรุงความงาม ดูแลผิวพรรณหน้าผมอะไรพวกเนี้ยก็ล้วนแล้วแต่ทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณมีสุขภาพกายสุขภาพจิตก็จะดีตามไปด้วยนั่นเองครับ 14 ออกกำลังกายบ้างนะครับ การออกกำลังกายนั้นนอกจากทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยยังทำให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขออกมาด้วยในระหว่างการออกกำลังกายนะครับ ขับสารพิษต่างๆออกทางเหงื่อด้วยต่างหากทำให้จิตใจนั้นแจ่มใสสดชื่น การออกกำลังกายยังช่วยในการลดความเครียด เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้อีกด้วยนั่นเองครับ 15 นะครับ ข้อสุดท้ายแล้ว หัดคุยกับสังคมหรือเพื่อนที่คิดบวกอยู่เสมอ หากเราอยู่กับคนหรือคนรอบกายของเราเนี่ยเป็นคนคิดบวก คุณก็จะรู้สึกดีไปด้วย เพราะเขามองไปเชิงบวกครับ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกหดหู่ต้องการกำลังใจ ลองคุยกับเพื่อน หรือสังคมหรือกลุ่มคนที่คิดบวกดู คุณจะพบว่าปัญหาที่คุณคิดนั้นน่ะ มันไม่ได้มีทางตัน มันไม่ได้ใหญ่ มันเล็กนิดเดียวครับ ทางแก้หาเจอแน่นอน ถ้าเจอคนที่คิดบวก และเพื่อนกลุ่มนี้แหละครับ จะเป็นคนมองด้านดีๆ เสมอ จนบางครั้งคุณอาจจะมองข้ามไป เมื่อรู้สึกเบาลง และความคิดของคุณก็จะแล่นได้ดีขึ้น ตอนเครียดๆอย่างแน่นอนครับ พูดง่ายว่าคนที่คิดบวกถ้าเกิดคุณมาอยู่ในสังคมหรือสิ่งแวดล้อมอย่างนั้นแล้ว ถึงคุณจะเจอปัญหาใหญ่หนักหนาทางแค่ไหนครับ เขาก็คิดให้มันเล็กนิดเดียว ให้มันเป็นทุกข์นิดเดียวเท่านั้นเองครับ หรือถ้าไม่ทุกข์เลยประมาณนั้น เพราะฉะนั้นการอยู่ในสังคมที่คิดบวก หรือเพื่อนที่คิดบวกก็จะเป็นจุดที่ทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นในชีวิตนั่นเองหรอครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ 15 วิธีเพิ่มความสุขให้ชีวิต หลายๆข้อมันไม่ได้ยากเลยนะครับ แค่เปลี่ยนมุมมองมันก็คลิกนิดเดียวเอง เราก็สามารถมีความสุขมากขึ้นมากขึ้นในแต่ละวันได้แล้วนะครับ เริ่มวันนี้เลยครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ